สวัสดีครับ พบกับผมช่างฟอร์ด P-ENERGY by PACO CASA นะครับวันนี้มี product มานำเสนอนะครับ เป็นตัวใหม่ของ Micro Inverter Deye นะครับ เป็นโมเดล M 2250 วัตต์ อีกรุ่นหนึ่งเป็นตัว 2,000 วัตต์นะครับนี้แถมนี้จะสาธิตตัว 2,250 วัตต์ให้กับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ หลักๆเลย จะมีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ จะยึดกับ ตัวเรียวรางนะครับ ขั้นตอนแรก จะมีพอยึดรางเสร็จแล้วก็จะมีตัว nut ตัวนี้เราก็จะมีขายนะครับ เอาไว้ ล็อกกับตัวไมโครนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้ตัวนี้ก็มีขายพร้อมครบเสร็จนะครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะมีตัวไมโครนะครับ ที่ยึดกับราง เราก็ใส่ตัว nut นี้เข้าไปนะ ตัว nut กับตัวโบ นะครับ ก็คลายน็อต ตัว nut ออกนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ก็จะมี ตัวแหวนรองอยู่นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับแหวนตัวนี้เราก็ ขันนะครับ พอตึงมือครับตัวนี้ แค่นี้ก็เป็นอันล็อกเสร็จแล้วครับตัวนี้ เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ตัวของแผงครับพอยึดแผงไว้ ตัวนี้มันจะอยู่ระหว่างกลางแผงนะครับ อันนี้สาธิตให้เห็นว่าเวลามันยึดจะยึดประมาณนี้ ก็จะมีสายแผงของขั้วบวกของแผงนะครับ มาเสียบเข้ากับตัว MC4 นะครับ connect ของมัน แล้วก็ขั้วลบของแผงนะครับ มาเสียบ ตัวพอร์ตตัวลบของ string connect ของ string นั้นๆนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ ก็ ตัวหนึ่งจะใส่ได้4แผงนะครับ ตัวนี้ พอร์ตละแผงนะครับ ตัวนี้ จะต่อด้วย male connect นะครับ ก็ด้าน ตัวนี้ก็สามารถถ้าอยู่ใกล้ๆกับปลั๊กไฟก็สามารถไปเสียบปลั๊กไฟได้นะครับ ตัวนี้ก็พอร์ตนี้ก็จะเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีขั้วบอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นทาง fix เลยนี่มันจะเป็นสามพอร์ตสามรูนะครับ เสียบเข้าอย่างนี้ แล้วก็ดังแก๊ปนะครับ ปุ๊บก็ปลายทางก็เอาไปเสียบปลั๊กนะครับ แต่บางท่านซื้อไปติด2ตัวขึ้นไปหรือ3ตัวเนี่ยครับ ก็จะมีตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้ละถ้า2ตัวขึ้นไปถึง3ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัว extension นะครับ ต่อพ่วงนะครับ พ่วงออกตรงนี้พ่วงก็เสียบไปตรงนี้ เราไปหาตัวไมโครอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเสียบปลายทางของตัวนี้นะครับ เพื่อรับหากัน ตัวนี้ สมมุติถ้าต่อ2ตัวขึ้นไปตัวนี้จะเป็นตัวทางผ่านนะครับ ตัวนี้จะเรียก T connect นะครับ สมมติตัวนี้เป็นตัวที่1นะครับเราเสียบไป เสียบไปปุ๊บ จะไปหาตัวที่2นะครับ ก็เข้าพอร์ตของ T connect นะครับนี่ปุ๊บ เราออกจากตัวที่2นะครับ มา ตัวสมมุติตัวนี้เป็นตัวที่2เนาะตัวนี้เป็นตัวที่2ก็มาเสียบ เข้าตัวนี้นะครับ ตัวหัวของ T connect นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราออกจากสายตัวนี้ไป ออกจากสายตัวนี้ไป สาย extension อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็มาเสียบเข้ากับตัวนี้ นี่ ก็จะเป็นออกจากตัวที่2ไป นะครับ ออกตัวที่2ไปหาตัวที่3นะครับ ก็ทำเหมือนกัน ได้3ตัวนะครับ ขนานกันไป นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมีตัว smart meter นะครับ ที่อยู่ในบ้านเป็นตัวสั่งการควบคุมนะครับ การใช้ไฟในบ้านนะครับก็วัด ว่าแต่ละแผงทำงาน เต็มประสิทธิภาพไหมก็อยู่ที่กับตัวนี้ส่งสัญญาณไปให้ วัดค่านะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเซ็ตพวกนี้ เรามีขายหมดนะครับ ลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้นะครับสอบถามทางช่องทาง Official หรือทาง Line หรือ TikTok ได้นะครับ ก็ Facebook นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ